เป็นเรื่องเด็กชายเก้าขวบพิการไร้แขนสู้ชีวิตใช้เท้าวาดภาพระบายสีเพื่อหาเงินใช้เลี้ยงชีพภายในศูนย์คนพิการที่จังหวัดพะเยาหลังถูกพ่อแม่เห็นว่าพิการจนปล่อยทิ้งศูนย์คนพิการตั้งแต่เด็กเรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยกันจอมพลังยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือน้องโดยประสานซื้อภาพวาดของน้องเพื่อช่วยให้น้องปลดหนี้ก่อนตามหาตัวพ่อแม่ของน้องตามความประสงค์ทั้งนี้ได้โพสต์ผ่านเพจว่าน้องเก้าขวบจากลำปางขอให้ผมช่วยน้องเกิดมาไม่มีแขนทั้งสองข้างพ่อแม่แท้ๆจึงเอาน้องไปทิ้งที่ศูนย์คนพิการตั้งแต่สามขวบน้องอยากให้ผมช่วยตามหาพ่อแม่น้องน้องอยากถามว่าคิดถึงน้องบ้างไหมอีกเรื่องที่น้องอยากให้ผมช่วยปัจจุบันน้องพยายามช่วยศูนย์คนพิการขายของเพื่อเลี้ยงชีพและพยายามสร้างบ้านให้ตัวเองและคนพิการอยู่แต่ไม่สำเร็จเป็นหนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเอ็นดูครับผมรับปากช่วยตอนนี้ผมกำลังพาน้องไปพะเยาครับทั้งนี้น้องอยากถามพ่อแม่ว่าคิดถึงน้องบ้างไหมล่าสุดกันจอมพลังและทีมงานพาน้องบุกไปที่พะเยาระหว่างประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดพะเยาพร้อมพบกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้การช่วยเหลืออีกทั้งทางมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าได้รับซื้อผลงานภาพวาดน้องมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเพื่อช่วยปลดหนี้อีกทั้งรัฐมนตรีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.พร้อมช่วยเหลือและตามหาพ่อกับแม่น้องอีกด้วย
น้องเก้าขวบเนี่ยนะเขาสู้ชีวิตมากๆพ่อแม่เนี่ยเขาเกิดมาในแขนสองข้างไม่มีเลยพ่อแม่เอาเขามาทิ้งไว้ที่ศูนย์ผู้พิการตั้งแต่อายุสามขวบทุกคน พอน้องโตขึ้นอ่ะเขาอ่ะก็พยายามที่จะสู้ฝ่าฟันขายของไลฟ์สดเพื่อประทังชีวิตแม่ที่เป็นเจ้าของศูนย์ก็สงสารน้องที่น้องเกิดมาอาภัพทั้งโชคชะตาอาภัพทั้งร่างกาย ไม่พอนะครับ ทางแม่เนี่ยเขาก็อยากจะให้ความช่วยเหลือนะไปสร้างบ้านให้น้องอยู่เพื่อที่น้องจะได้มีอะไรเป็นของตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิต หลังจากที่สร้างเสร็จแล้วเป็นแม่บุญธรรมอ่ะนะเขาเสียสามีซึ่งแม่บุญธรรมเองก็เป็นผู้พิการขาเดินไม่ได้จนตอนนี้นะสร้างบ้านให้น้องพ่อเขาล้มก็เลยเป็นหนี้เลย หนึ่งแสนห้าหมื่น น้องทุกวันนี้ต้องไลฟ์สดครับวันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เก็บเงินถึงสามสิบวันแล้วสิ้นเดือนก็เอาเงินไปให้ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างบางวันก็มีให้บางเดือนก็มีให้ไม่มีให้ร้านเขาก็ตามตามตังของเขามันก็เป็นเรื่องปกตินะเขาก็ตามเงินของเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่แต่ก็วันเนี้ยผมก็เลยเอ้าหาทางช่วยน้องน้องเขาอยากให้ผมช่วยสองเรื่องคือตามหาพ่อแม่กับอย่างที่สองในเรื่องของหนี้ให้คุยกับเจ้าหนี้ให้ก็ได้ให้อะไรก็ได้ผมก็เลยอย่างนี้ ผมมาทำเคสที่สุโขทัยเนี่ยมันอยู่เหนือแล้วก็รู้ว่ามีครม.สัญจรอยู่ที่พะเยาซึ่งพะเยาเนี่ยก็เป็นบ้านของพี่ชายผมนะผมก็เลยโทรหาท่านรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นพี่ชายผมนะครับเขาก็อ้าวตอนแรกผมใจผมคิดว่าเขาจะได้แค่ห้าพันหมื่นหนึ่งท่านถามว่าท่านรัฐมนตรีถามว่าเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ไอ้เขาน้องบอกท่านรัฐมนตรีว่าเป็นหนี้อยู่แสนห้าให้มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าประมูลภาพเพื่อให้น้องเอาเงินไปใช้หนี้ทั้งหมดเออต้องใช้คำนี้นะครับนะก็ถือว่าเฮ้ยเรื่องหนี้น้อง มันปลดออกไปเปาะหนึ่งเลยนะอย่างที่สองในเรื่องของตามหาพ่อแม่ เมื่อกี้ผมเจอท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาท่านรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมท่านบอกว่า เดี๋ยวท่านจะส่งทีมงานประสานทางท่านพมจ.ลงไปช่วยในพื้นที่ช่วยในการตามหาพ่อแม่อย่างที่สองท่านจะประสานทางกรมอุทยานเพราะสมัยก่อนท่านเคยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์มั้งนะทำงานคู่กันก็เดี๋ยวจะให้น้องเนี่ยไปวาดภาพในอุทยานเพื่อเป็นการเสริมรายได้ของน้องโหสุดยอดแบบฟังแม่งขนลุกเลยอะ น้องแม่งมาถึงตรงนี้ได้ความช่วยเหลือมันล้นมากอีกอย่างหนึ่งท่านก็จะช่วยในเรื่องของการเรียนศิลปากรมหาวิทยาลัยศิลปากรเพื่อน้องเนี่ยมีความสามารถด้านการวาดภาพ เขาก็จะช่วยส่งเสริมน้อง โหมันฟังขนลุกมาก